สวัสดีครับนักเรียนทุกคน มาอยู่กับครูฟิลเช่นเคยนะครับ นักเรียนทุกคนยังจำได้ไหมครับว่าเราเคยเรียนเกี่ยวกับความหมายของประพจน์ไปแล้ว ถ้าเกิดครูฟิลยกตัวอย่างข้อความ เช่น เขาเป็นนักคณิตศาสตร์ นักเรียนยังตอบครูฟิลได้ไหมครับว่าข้อความที่ครูฟิลกำหนดให้นั้นเป็นประพจน์หรือว่าไม่เป็นประพจน์ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับ ถ้าเกิดนักเรียนพร้อมแล้ว ขอเชิญติดตามไปพร้อมกับครูฟิลได้เลยนะครับสำหรับวัตถุประสงค์ของคลิปวิดีโอในครั้งนี้นั่นก็คือ บอกความหมายของประโยคเปิด จำแนกข้อความว่าเป็นประโยคเปิดหรือไม่เป็นประโยคเปิด เขียนข้อความที่มีตัวบ่งปริมาณในรูปสัญลักษณ์ ก่อนอื่นนะครับนักเรียนมาช่วยครูฟิลพิจารณาประโยคต่อไปนี้นะครับ แล้วก็ครูฟิลอยากให้นักเรียนตอบว่าประโยคที่ครูฟิลกำหนดให้นั้นเป็นประพจน์หรือว่าไม่เป็นประพจน์นะครับ เริ่มจากเขาเป็นนักคณิตศาสตร์ นักเรียนคิดว่าประโยคนี้เป็นประพจน์ไหมครับ ถูกต้องครับ ประโยคนี้ไม่เป็นประพจน์ครับ เพราะว่าเราไม่ทราบว่าเขาคือใครนะครับ ส่วนอีกประโยคนึงครับ ยูคลิดเป็นนักคณิตศาสตร์ เป็นประพจน์ไหมครับนักเรียน เป็นประพจน์ครับ แล้วก็เป็นประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็นจริงด้วยนะครับ ต่อไปครับ เรามาพิจารณาประโยคต่อไปนี้ดีกว่านะครับ x บวก5เท่ากับ10เป็นประพจน์ไหมครับนักเรียน ไม่เป็นประพจน์ใช่ไหมครับ เพราะเราไม่ทราบว่า x แทนจำนวนใดถูกต้องไหมครับ แต่ถ้าเกิดครูฟิลแทน x ด้วย 5 ครูฟิลก็จะได้ 5 บวก 5 เท่ากับ 10 ซึ่ง 5 บวก 5 เท่ากับ 10 เป็นประพจน์ไหมครับ ถูกต้องครับ 5 บวก 5 เท่ากับ 10 เป็นประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็นจริงใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดครูฟิลแทน x ด้วย 0 ครูฟิลก็จะได้ 0 บวก 5 เท่ากับ 10 0 บวก 5 เท่ากับ 10 เป็นประพจน์ไหมครับ เป็นประพจน์ถูกต้องไหมครับ แต่เป็นประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็นเท็จ ไม่ยากใช่ไหมครับนักเรียน นักเรียนครับ จากประโยคทั้งสองนะครับ ที่กล่าวว่าเขาเป็นนักคณิตศาสตร์ และ x บวก 5 เท่ากับ 10 นะครับ ครูฟิลจะขอเรียกคำว่าเขาและ x ในประโยคข้างต้นว่าเป็นตัวแปรนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าประโยคทั้งสองนั้นจะเป็นตัวอย่างของประโยคเปิด โดยตัวแปรที่ใช้ในประโยคเปิดนะครับ เราจะแทนที่ด้วยสมาชิกในเอกภพสัมพัทธ์นะครับ อย่างตัวอย่างที่ว่าเขาเป็นนักคณิตศาสตร์เนี่ย เราได้แทนยูคลิดเข้าไปใช่ไหมครับ ดังนั้นเอกภพสัมพัทธ์ ควรจะเป็นอะไรครับ ก็ควรจะเป็นเซตของชื่อคนถูกต้องไหมครับนักเรียน และประโยคที่ว่า x บวก5เท่ากับ 10 ซึ่งเราได้แทน 5 เข้าไปแทน 0 เข้าไปอย่างนี้ใช่ไหมครับนักเรียน เพราะฉะนั้นเอกภพสัมพัทธ์ของประโยคนี้น่าจะเป็นอะไรครับ เซตของจำนวน เช่นเซตของจำนวนจริง เซตของจำนวนเต็มบวก เป็นต้นนะครับนักเรียน และครูฟิวเชื่อว่านักเรียนอยากรู้กันแล้วใช่ไหมครับว่า ตกลงเนี่ยประโยคเปิดนั้นมีความหมายว่าอย่างไร ดังนั้นครูฟิวอยากให้นักเรียนไปดูบทนิยามที่ 2 พร้อมกับครูฟิวได้เลยนะครับ
ซึ่งบทนิยามที่2นะครับ กล่าวไว้ว่าประโยคเปิดคือประโยคบอกเล่าหรือประโยคปฏิเสธที่มีตัวแปร ซึ่งประโยคเปิดนะครับจะไม่สามารถระบุค่าความจริงได้ว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จนะครับ แต่เมื่อเราแทนตัวแปรในประโยคเปิดด้วยสมาชิกในเอกภพสัมพัทธ์นะครับ เราจะได้เป็นประพจน์ซึ่งมีค่าความจริงนะครับ ตัวอย่างเช่น เขาเป็นนักคณิตศาสตร์ อันนี้ไม่เป็นประพจน์ถูกต้องไหมครับ แต่ถ้าเราแทนคำว่าเขาด้วยยูคลิดก็จะกลายเป็นอะไรครับยูคลิดเป็นนักคณิตศาสตร์ ซึ่งจากไม่เป็นประพจน์เนี่ยจะกลายเป็นประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็นจริง ไม่ยากใช่ไหมครับนักเรียน เข้าใจความหมายของประโยคเปิดแล้วนะครับ
นักเรียนครับ เรามาดูชวนคิดตรงนี้กันดีกว่านะครับกำหนดให้เอกภพสัมพัทธ์คือเซตของจำนวนจริง ข้อความ 2x บวก1เท่ากับ 3 เป็นประโยคเปิดหรือไม่ เรามาพิจารณาข้อความ 2x บวก1เท่ากับ 3 กันดีกว่านะครับ เราจะเห็นว่าข้อความนี้มี x เป็นตัวแปรถูกต้องไหมครับนักเรียน จากนั้นเราลองมาแทน x ด้วย 0 กันดีกว่านะครับ เราก็จะได้ข้อความอะไรครับ 2 คูณด้วย 0 แล้วก็บวกกับ 1 เท่ากับ 3 เราดูสิครับว่าเราหาค่าความจริงของประโยคนี้ได้หรือเปล่าครับ 2 คูณด้วย 0 ได้ 0 ใช่ไหมครับ 0 บวกกับ 1 ได้ 1 1 เท่ากับ 3 ไหมครับ ไม่เท่าถูกต้องไหมครับ ดังนั้นข้อความนี้จะมีค่าความจริงเป็นเท็จใช่ไหมครับ เราลองมาแทน x ด้วย 1 ครับครูฟิลก็จะได้อะไรครับ 2 คูณด้วย 1 จากนั้นบวกกับ 1 มีค่าเท่ากับ 3 เรามาดูกันดีกว่าครับว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จ 2 คูณกับ 1 ได้ 2 2 บวก 1 ได้อะไรครับ ได้ 3 3 เท่ากับ 3 ไหมครับนักเรียน เท่ากันถูกต้องไหมครับ จึงได้ว่าข้อความนี้มีค่าความจริงเป็นจริง นะลองแทน x ด้วย 2 อีกสักตัวนะครับครูฟิลก็จะได้ข้อความเลยครับ 2 คูณด้วย 2 แล้วบวกกับ 1 เท่ากับ 3 2 คูณด้วย 2 ก็จะได้ 4 4 บวกกับ 1 เป็น 5 5 เท่ากับ 3 ไหมครับ ไม่เท่าใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นข้อความนี้ก็จะมีค่าความจริงเป็น เท็จ นะครับนักเรียน เราจะเห็นว่าเมื่อเราแทน x ด้วยจำนวนจริงใด ๆ แล้ว เราจะได้ประพจน์ใช่ไหมครับ เพราะว่าเราหาค่าความจริงได้แล้ว ถูกต้องไหมครับนักเรียน จะเห็นว่าข้อความ 2x บวก1เท่ากับ 3 เป็นข้อความที่มี x เป็นตัวแปร และเมื่อแทน x ด้วยจำนวนจริงใด ๆ แล้วจะได้ประพจน์ ดังนั้นก็เลยสรุปได้ว่าอะไรครับ ข้อความ 2x บวก1เท่ากับ 3 จึงเป็นประโยคเปิดนั่นเอง ไม่ยากใช่ไหมครับนักเรียน
นักเรียนครับ เรามาเพิ่มเติมตรงนี้หน่อยหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดนักเรียนพิจารณาเฉพาะนิพจน์ 2x บวก1เราจะเห็นว่าไม่เป็นประโยคเปิดนะครับ เพราะว่าอะไรครับนักเรียน เพราะว่าเมื่อเราแทน x ด้วยจำนวนจริงใด ๆ แล้วเนี่ย เราหาค่าความจริงไม่ได้ใช่ไหมครับ พอเราไม่ทราบค่าความจริงเนี่ย มันก็จะไม่เป็นประพจน์ถูกต้องไหมครับนักเรียน มาดูนะครับ สัญลักษณ์แทนประโยคเปิดใด ๆ ที่มี x เป็นตัวแปร เราจะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์แบบนี้ครับ px นะครับ เช่น ให้ px แทน x บวก 0 เท่ากับ x ซึ่งเป็นประโยคเปิดนะครับ การเชื่อมประโยคเปิดนะครับ เราจะเชื่อมประโยคเปิดด้วยตัวเชื่อมและหรือถ้าแล้วและก็ต่อเมื่อ รวมถึงเราสามารถเติมนิเสธซึ่งสามารถทำได้เช่นเดียวกับการเชื่อมประพจน์เลยนะครับนักเรียน เช่น ถ้าเกิดครูฟิลให้ px แทนประโยคเปิด x บวก 0 เท่ากับ x และ qx แทนประโยคเปิด x บวก x เท่ากับ x ยกกำลัง 2 ครูฟิลจะได้ px และ qx แทน x บวก 0 เท่ากับ x และ x บวก x เท่ากับ x ยกกำลัง 2 นักเรียนครับ มาดูชวนคิดตรงนี้นิดนึงนะครับ นักเรียนเคยเห็นการใช้ข้อความสำหรับ x ทุกตัว และสำหรับ x บางตัวในวิชาคณิตศาสตร์บ้างไหมครับนักเรียน ถ้านักเรียนนึกไม่ออกนะครับ มาดูตัวอย่างนะครับ เช่น สำหรับ x ทุกตัว x บวก 0 เท่ากับ x เมื่อเอกภพสัมพัทธ์เป็นเซตของจำนวนจริง และสำหรับ x บางตัว x บวก x เท่ากับ x ยกกำลัง 2 เมื่อเอกภพสัมพัทธ์เป็นเซตของจำนวนจริง เราเรียกสำหรับ ทุกตัวและสำหรับบางตัวนะครับ ว่าเป็นตัวบ่งปริมาณนะครับ ซึ่งคำว่าสำหรับทุกตัวและสำหรับบางตัวนะครับ ที่เป็นตัวบ่งปริมาณเนี่ย เราจะแทนด้วยสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ สำหรับทุกตัวเราจะแทนด้วยแบบนี้ครับ คล้ายๆ A กับหัวนะครับ แล้วก็สำหรับบางตัวนะครับ เราก็จะแทนด้วยสัญลักษณ์นี้ครับ คล้ายๆตัว e กับข้างแบบนี้นะครับ ก็ครูฟิลก็อยากให้นักเรียนนะครับจำสัญลักษณ์อย่างนี้ไว้ดีๆนะครับ เพราะว่าเราจะเริ่มใช้กัน เป็นประจำแล้วนะครับ
นักเรียนครับมาดูการใช้สัญลักษณ์กันต่อนะครับ เริ่มจากถ้านักเรียนเจอ a กับหัว อยู่คู่กับตัวแปร x อย่างนี้นะครับ จะแทนสำหรับ x ทุกตัว และถ้าเกิด e กับข้างอยู่กับตัวแปร x แบบนี้ก็จะแทนสำหรับ x บางตัวนะครับ และเช่นเคยครับ u ก็จะแทนอะไรครับ เอกภพสัมพัทธ์ r แบบมีขีดแบบนี้เราก็จะแทนอะไรครับ แทนเซตของจำนวนจริง Q แบบมีขีดแบบนี้ก็จะแทนอะไรครับ ก็จะแทนเซตของจำนวนตรรกยะ Z แบบมีขีดแบบนี้นะครับ เราก็จะแทนเซตของจำนวนเต็ม และ N แบบมีขีดแบบนี้นะครับ เราก็จะแทนเซตของจำนวนนับ
นักเรียนครับ ถ้าเกิดเราพิจารณาข้อความสำหรับ x ทุกตัว x บวก0เท่ากับ x เมื่อเอกภพสัมพัทธ์เป็นเซตของจำนวนจริงนะครับ ข้อความที่มีตัวบ่งปริมาณเนี่ยจะประกอบด้วยส่วนที่เป็นตัวบ่งปริมาณนะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นประโยคเปิดนะครับ มาดูนะครับ เราจะเห็นว่าส่วนนี้ครับจะเป็นส่วนที่เป็นตัวบ่งปริมาณนั่นก็คือสำหรับ x ทุกตัวนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ x บวก0เท่ากับ x เมื่อเอกภพสัมพัทธ์เป็นเซตของจำนวนจริง ส่วนนี้เราจะเป็นส่วนของประโยคเปิดนะครับ ซึ่งรวมแล้วนะครับ เราก็จะได้เป็นข้อความที่มีตัวบ่งปริมาณนะครับ ซึ่งเราอาจจะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์แบบนี้ครับ ทุก x นะครับ x บวก0เท่ากับ x เมื่อ เอกภพสัมพัทธ์ เป็นเซตของจำนวนจริงนะครับ หรืออาจจะเขียนแบบนี้ก็ได้ครับนักเรียน ก็คือ x ทุกตัวที่เป็นจำนวนจริง x บวก0เท่ากับ x แบบนี้ครับนักเรียน เดี๋ยวครูฟิวจะยกตัวอย่างเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็เรามาทำความเข้าใจกันต่อนะครับ ต่อไปครับนักเรียน ถ้าเราพิจารณาข้อความสำหรับ x บางตัว x บวก x เท่ากับ x กำลังสองเมื่อเอกภพสัมพัทธ์เป็นเซตของจำนวนจริง เราอาจจะเขียนในรูปสัญลักษณ์แบบนี้นะครับสำหรับ x บางตัวเราก็จะใช้ตัว e กลับด้านนะครับ แล้วก็ x แบบนี้นะครับ ซึ่งอะไรครับ x บวก x เท่ากับ x กำลังสอง เมื่อเอกภพสัมพัทธ์เป็นเซตของจำนวนจริงใช่ไหมครับ เอกภพสัมพัทธ์แทนด้วยตัว u ใช่ไหมครับ แบบนี้นะครับ เซตของจำนวนจริงก็คือสัญลักษณ์เป็นอะไรครับ r แบบมีขีดแบบนี้นะครับ หรือนักเรียนอาจจะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์แบบนี้ก็ได้นะครับ x ที่เป็นจำนวนจริง บางตัวนะครับ x บวก x เท่ากับ x ยกกำลังสองแบบนี้ก็ได้ครับนักเรียน ไม่ยากใช่ไหมครับ เริ่มเข้าใจหรือยังเอ่ย ต่อไปนะครับครูฟิวอยากให้นักเรียน ลองเขียนข้อความต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปสัญลักษณ์นะครับ ดูนะครับ เมื่อเอกภพสัมพัทธ์แทนเซตของจำนวนจริงนะครับ ซึ่งมี 5 ข้อนะครับ ลองหยุดวิดีโอไว้ชั่วคราวก่อนนะครับ หลังจากนั้นครูฟิวจะมาเฉลยนะครับ
ต่อไปครูฟิวจะเฉลยแล้วนะครับ เริ่มจากข้อที่1นะครับ จงเขียนข้อความต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปสัญลักษณ์ เมื่อเอกภพสัมพัทธ์คือเซตของจำนวนจริงนะครับ ข้อที่1บอกว่าสำหรับ x ทุกจำนวน x บวก x เท่ากับ 2x นะครับ เราก็จะเขียนด้วยอะไรครับ สำหรับ x ทุกจำนวนก็จะแทนด้วย a กับหัวแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ x ใช่ไหมครับ แล้วก็อะไรครับ x บวก x เท่ากับ 2x แบบนี้นะครับ หรือเพื่อความสบายใจของนักเรียนนะครับ นักเรียนอาจจะเขียนแบบนี้ก็ได้นะครับ โดยที่ นักเรียนก็กำหนดเอกภพสัมพัทธ์ไปเลยครับว่าอะไรครับ เอกภพสัมพัทธ์คือเซตของจำนวนจริงแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่จริงๆข้อนี้โจทย์เขากำหนดให้อยู่แล้วนะครับ หรือว่าถ้าเกิดมันเป็นจำนวนเนี่ย แล้วเขาไม่ได้กำหนดเอกภพสัมพัทธ์มา ก็จะกล่าวถึงเซตของจำนวนจริงนะครับ หรือนักเรียนก็สามารถเขียนได้อีกแบบหนึ่งครับ ก็คือสำหรับ x ที่เป็นจำนวนจริงทุกจำนวน x บวก x เท่ากับ 2x แบบนี้ก็ได้ครับนักเรียน ไม่ยากใช่ไหมครับ ต่อไปตัวอย่างข้อที่2ครับ มีจำนวนจริง x ซึ่ง x บวก0เท่ากับ 2x มีจำนวนจริง x ใช่ไหมครับ ก็จะแทนด้วยสัญลักษณ์ e กับข้าง แล้วก็ x แบบนี้ ถูกต้องไหมครับนักเรียน ซึ่ง x บวก0เท่ากับ 2x เขียนแบบนี้ก็พอครับนักเรียน หรือว่าถ้านักเรียนอยากใส่เอกภพสัมพัทธ์ไปด้วย แล้วนักเรียนเขียนแบบนี้ก็ได้ครับ อย่างนี้ครับ โดยที่เอกภพสัมพัทธ์คือเซตของ จำนวนจริง แบบนี้นะครับ หรือว่าอาจจะบอกไปเลยครับ มีจำนวนจริง x ซึ่ง x บวก0เท่ากับ 2x แบบนี้ก็ได้ครับนักเรียน ไม่ยากใช่ไหมครับ ต่อไปข้อที่ 3 ครับสำหรับ x ทุกจำนวนถ้า x เป็นจำนวนเต็มแล้ว x เป็นจำนวนจริงนะครับเมื่อเอกภพสัมพัทธ์เป็นเซตของจำนวนจริงเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับ x ทุกจำนวนก็จะแทนด้วยสัญลักษณ์แบบนี้ใช่ไหมครับ a กับหัวแล้วก็ตัวแปร x แบบนี้นะครับ ถ้า x เป็นจำนวนเต็ม x เป็นจำนวนเต็มเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์แบบนี้ครับ แล้ว x เป็นจำนวนจริง ก็จะแทนด้วยสัญลักษณ์แบบนี้ใช่ไหมครับแล้วก็มีตัวเชื่อมอะไรครับถ้าแล้วถูกต้องไหมครับเราก็จะได้ ข้อความนี้เขียนในรูปสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ ถ้า x เป็นจำนวนเต็ม แล้ว x เป็นจำนวนจริง แบบนี้ครับนักเรียน ซึ่งข้อความนี้นะครับครูฟิลอาจจะกล่าวได้อีกแบบหนึ่งก็คืออะไรครับ จำนวนเต็มทุกจำนวน เป็นจำนวนจริง ไม่ยากใช่ไหมครับนักเรียน ข้อที่ 4 ครับ จำนวนจริงทุกจำนวนเป็นจำนวนเต็ม อย่างข้อนี้นะครับ โจทย์ได้กำหนดให้เอกภพสัมพัทธ์ของเราเป็นจำนวนจริงอยู่แล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นง่ายเลยครับจำนวนจริงทุกจำนวนก็จะแทนด้วยสัญลักษณ์นี้ใช่ไหมครับ แล้วต้องเป็นอะไรครับ เป็นจำนวนเต็มด้วย ก็คือเราก็แค่เขียนอย่างนี้ครับ x เป็นจำนวนเต็ม ซึ่งสัญลักษณ์แบบนี้ก็จะหมายถึงว่าจำนวนจริงทุกจำนวนเป็นจำนวนเต็มนะครับ หรือนักเรียนอาจจะเขียนแบบนี้ก็ได้ครับ ก็จะเป็น x ที่เป็นจำนวนจริงทุกจำนวน x ก็จะเป็นจำนวนเต็มด้วยแบบนี้นะครับ
ต่อมาครับข้อ 5 นะครับจำนวนเต็มบางจำนวนยกกำลังสองแล้วเท่ากับ 1 นะครับ ข้อนี้นะครับเราอาจจะกล่าวได้อีกแบบหนึ่งว่าอะไรครับ เดี๋ยวครูฟิลขอเขียนเป็นข้อความก่อนนะครับ ก็คือ สำหรับ จำนวน จริง x บางจำนวน x เป็นจำนวนเต็ม และเป็นยังไงครับ x ยกกำลังสองเท่ากับ 1 ถ้าเกิดเรามาเขียนแบบนี้ครับ มันก็จะทำให้เราเขียนในรูปสัญลักษณ์ได้ง่ายขึ้นนะครับ ดังนั้นเราก็จะเขียนในรูปสัญลักษณ์ได้เป็นอะไรครับ แบบนี้ครับ e กับข้างแล้วก็ x แบบนี้นะครับ x เป็นจำนวนเต็มและ x กำลังสองเท่ากับ 1 x เป็นจำนวนเต็ม เซตของจำนวนเต็มแทนด้วยตัว z แบบนี้ใช่ไหมครับ มีรอยขีด และก็คือตัวนี้ใช่ไหมครับ x ยกกำลังสองเท่ากับ 1 ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ครูฟิลเพิ่มเติมหน่อยนะครับ เราไม่เขียนแบบนี้นะครับ ข้อนี้นะครับ เขียนแบบนี้ไม่ได้นะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะข้อนี้จะหมายถึงอะไรครับ หมายถึง จำนวนจริง บางจำนวน ยกกำลังสอง แล้วเท่ากับ1อันนี้ครูฟิลอยากให้นักเรียนจำนะครับจำไว้นะครับ อันนี้สองอันนี้ไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกัน โอเคนะครับ นักเรียนมาดูข้อนี้กันดีกว่านะครับ จงเขียนข้อความต่อไปนี้ในรูปสัญลักษณ์เมื่อ A และ B เป็นเซตใดๆนะครับสองข้อนี้นักเรียนเคยเรียนมาแล้วนะครับ ในเรื่องเซตนะครับ เริ่มจากข้อที่1นะครับเซต A เท่ากับเซต B ก็ต่อเมื่อสมาชิกทุกตัวของเซต A เป็นสมาชิกของเซต B และสมาชิกทุกตัวของเซต B เป็นสมาชิกของเซต A ข้อที่2เซต A ไม่เป็นสับเซตของเซต B ก็ต่อเมื่อ มีสมาชิกบางตัวของ A ไม่เป็นสมาชิกของ B ข้อนี้นะครับสองข้อนี้ครูฟิลอยากให้นักเรียนหยุดวิดีโอไว้ชั่วคราวนะครับ แล้วลองทำเองดูก่อน หลังจากที่นักเรียนทำเสร็จค่อยกดเล่นเพื่อดูเฉลยของครูฟิลนะครับ ต่อไปครูฟิลจะเฉลยแล้วนะครับ เริ่มจากข้อที่1นะครับ เซต A เท่ากับเซต B ก็ต่อเมื่อครูฟิลก็เขียนก่อนครับเซต A เท่ากับเซต B ก็ต่อเมื่อสัญลักษณ์นี้ใช่ไหมครับ สมาชิกทุกตัวของเซต A เป็นสมาชิกของเซต B ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ทุกตัวใช่ไหมครับครูฟิลให้ x เป็นสมาชิกนะครับ สมาชิก x ทุกตัว ถ้าเกิด x อยู่ในเซต A แล้ว x ต้องอยู่ในเซต B ใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะแทนสมาชิกทุกตัวของเซต A เป็นสมาชิกของเซต B และ ก็แบบนี้นะครับ สมาชิกทุกตัวของเซต B เป็นสมาชิกของเซต A ก็คล้ายๆเดิมนะครับ ในทำนองเดียวกันเลย ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ x เป็นสมาชิกในเซต B แล้ว x เป็นสมาชิกในเซต A แบบนี้นะครับ ในส่วนต่อไปครับ ข้อที่2ครับ ข้อที่2กล่าวไว้ว่าอะไรครับนักเรียน เซต A ไม่เป็นสับเซตของเซต B ก็ต่อเมื่อมีสมาชิกบางตัวของเซต A ไม่เป็นสมาชิกของเซต B ข้อที่2นะครับ ก็จะเขียนแบบนี้นะครับ เซต A ไม่เป็นสับเซตของเซต B ก็ต่อเมื่ออะไรครับ มีสมาชิกบางตัวใช่ไหมครับ ครูฟิวก็ให้มีสมาชิกเป็น x แล้วกันครับ ซึ่ง x อยู่ใน A ใช่ไหมครับ แต่ x ไม่เป็นสมาชิกใน B ใช่ไหมครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ x อยู่ใน A แต่อะไรครับ x ไม่อยู่ใน B แบบนี้ครับ นักเรียนทำถูกกันไหมเอ่ย ไม่ยากใช่ไหมครับนักเรียน นักเรียนครับ เรามาช่วยกันสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้กันดีกว่านะครับ เริ่มจากบทนิยามที่2นะครับ นั่นก็คือ ประโยคเปิด ประโยคเปิดคืออะไรครับ ประโยคเปิดก็คือประโยคบอกเล่าหรือประโยคปฏิเสธที่มีตัวแปรนะครับ และสิ่งที่ได้เรียนรู้ข้อต่อไปนะครับ ก็คือในวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยเราจะพบการใช้ข้อความสำหรับ x ทุกตัวและสำหรับ x บางตัวอยู่เสมอเลยใช่ไหมครับ ซึ่งเราจะเรียกสำหรับทุกตัวและสำหรับบางตัวว่าเป็นตัวบ่งปริมาณ ไม่ยากใช่ไหมครับนักเรียนสำหรับบทเรียนในครั้งนี้นะครับ ซึ่งก่อนจากกันนะครับครูฟิลขอฝากแบบฝึกหัดนะครับ ให้นักเรียนไปฝึกฝนดูนะครับ เพื่อความเข้าใจและก็ความเก่งของพวกเราทุกคนนะครับ และวันนี้นะครับครูฟิลขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเราจะมาพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ